เช็ค YouTube อันดับแรก อ่าโอเค เริ่มแล้วก๊อปลิงก์ทีนี้เป็นการก๊อปลิงก์ คุณก็เอาลิงก์ลิงก์ลิงก์อ่าใช่
ก๊อปลิงก์จากไหนนี่ ลิงก์จาก YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับไป อ่าแล้วมึงก็กดคัดลอกไปนั่นแหละแล้วมึงก็เอาไปให้เขา
เอาลิงก์นี้ไปให้เขา
ใช่จบแค่นั้นแหละแล้วมึงก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้ แล้วก็ควบคุม
แล้วใครจะเข้ามีก็ส่งจากมีไปให้เขา
ให้เขา
เอาลิงก์นี้ให้
จะเข้ามีด
สมมติว่าจะมีคนเข้ามันมันมีทั้งคนเข้ามีทั้งทั้งเข้า YouTube ให้เขา
อ่ามึงก็ส่ง ใช่จบแค่นั้นแหละ
ข้อความ
เออ
แล้วก็บอกไว้ แล้วก็ควบคุมแค่นั้นแหละแล้วส่งไป
อ่า แล้วใครจะเข้ามีก็ส่งอยู่ยังไงไปจากมีไปให้เขา
ใช่เดี๋ยวเลือก
ลิงก์นี้ให้
จะเข้ามีด
สมมติว่าจะมีคนเข้ามันมันมีทั้งคนเข้ามีทั้ง
เออ
ทั้งเข้า YouTube ให้เขา
อ่ามึงก็ส่ง ใช่จบ แล้วก็ auto ข้อความ
เออ
แล้วก็บอก
auto admit คือยังไง
ก็คือเวลาแค่นั้นแหละส่งไป
แล้วใครจะเข้ามีก็ส่งอยู่ยังไงไปจากมีไปให้เขา
ทำไงอ่ะ
ลิงก์นี้ให้
จะเข้ามีด
สมมติว่าจะมีคนเข้ามันมันมีทั้งคนเข้า
อันนี้ออกไปก่อนนะ
เออออกแม่งปิดแม่งหมดเลย
มีทั้ง ทั้งเข้า YouTube ให้เขา
อ่ามึงก็ส่ง ใช่จบ แล้วก็ auto ข้อความ
เออ
แล้วก็บอก
auto admit คือยังไง
ก็คือเวลาแค่นั้นแหละส่งไป
แล้วใครจะเข้ามีก็ส่งอยู่ยังไงไปจากมีไปให้เขา
ทำไงอ่ะ
ลิงก์นี้ให้
จะเข้า